สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงตามวันเกิดเช่นเคยนะคะ เริ่มจากคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์ใน7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ อยู่ให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ10เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ1เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ9เหรียญค่ะ คนวันจันทร์นะคะ ใน7วันข้างหน้าของคุณ คุณได้ไพ่เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆทั้ง3ใบนะคะบ่งบอกว่าคนวันจันทร์นะคะ จะมีโชคทางด้านการเงินนะคะ ใน7วันข้างหน้านี้ โดยเฉพาะนะคะเป็นโชคของการเสี่ยงโชคนะคะ หรือจิบจับอะไรนะคะ ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะ หรือแม้แต่คุณ ไปพูดคุยหรือในเรื่องของการไปทำงานนะคะ คุณก็จะได้เงินมาโดยไม่คาดฝันค่ะ ก็ขอให้คนวันจันทร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ